วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสเตียรอยด์ดีกว่าคุณหมอว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันยังไงมันอันตรายไหมแต่ฟังมันก็ดูน่ากลัวคุณหมอ
อ่าอ่า
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างคะสเตียรอยด์
คือสเตียรอยด์มันเป็นเขาเรียกมันเป็นสารอย่างหนึ่งในธรรมชาติจริงๆมันเจอในธรรมชาติทั้งหมดเลยนะมันมีสเตียรอยด์ก็คือมันอารมณ์เหมือนกับมันเป็นชื่อสารอย่างหนึ่งอารมณ์เหมือนเราเรียกไขมัน
ค่ะ อืม
เรียกน้ำตาลเรียก
เรียกฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยไหมคุณหมอ
อ่าเรียกฮอร์โมนจริงๆสเตียรอยด์เนี่ยมันเจอในเนื้อสัตว์ทุกอย่างเลยอย่างในตัวเราก็จะมีสเตียรอยด์เพราะร่างกายต้องสร้างขึ้นมานะครับในผักก็มีในเนื้อสัตว์คือของทุกอย่างบนโลกอะที่มีชีวิตแทบจะไม่มีสเตียรอยด์เป็นส่วนประกอบ
อ๋อค่ะ แล้วหมออะอย่างเงี้ยหมอมีชีวิตมีสเตียรอยด์
ทุกคนมีสเตียรอยด์หมดนะครับแต่คราวนี้
อ่าโอเค
ที่คนเข้าใจผิดกันไอ้สเตียรอยด์ที่กินแล้วมันมี side effect นะครับพวกนี้เป็นสเตียรอยด์เคมีหรือสเตียรอยด์สังเคราะห์นั่นแหละนะครับซึ่งมันมีผลข้างเคียงก็คิดง่ายๆอย่างสมมติเรากินเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อปลามันมีสเตียรอยด์หมดแต่ว่าทำไมเรากินแล้วเราไม่มีผลข้างเคียงของสเตียรอยด์เช่น
อืม ค่ะ
อ้วนกลมอะไรอย่างเงี้ยกระดูกผุนะครับทำไมเราถึงไม่มีพวกนี้
อืม
เพราะอะไรเพราะสเตียรอยด์ธรรมชาติกินมายังไงก็ไม่มีปัญหานะครับสเตียรอยด์ที่มีปัญหาคือสเตียรอยด์ที่พยายามจะเลียนแบบก็คือเป็นของปลอมอ่ะนะครับเป็นสเตียรอยด์เซินเจิ้นนะครับนี้นะฮะก็คือสเตียรอยด์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาทำจากเคมี
ค่ะ สเตียรอยด์ตอนนี้มีหลายประเทศหลายจังหวัดนะสแบบของจีนอะไรใช่ไหมหมอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันอันเนี้ยก็คือกินเราจะมีปัญหาได้นะครับคราวนี้สเตียรอยด์มีปัญหาไงนะครับอย่างแรกกินแล้วถ้าเป็นเบาหวานเป็นไขมันค่าน้ำตาลค่าไขมันจะขึ้น
อื
อย่างที่สองอันนี้คือคนที่คนไม่ค่อยรู้นะครับอย่างที่สองคือทำให้กระดูกผุ
ม ค่ะ
อ่าอย่างที่สามก็ ให้มันอ้วนกลมขึ้นมานะครับ
อ
อันืนี้คือที่ที่เราเจอกันบ่อยๆอันนี้คือสเตียรอยด์ถามว่าบางโรคเนี่ย
ม ค่ะ
ถ้าทางแผนปัจจุบันเขาก็ชอบให้สเตียรอยด์เพราะว่าสเตียรอยด์มันมีข้อดีอยู่อย่างคือมันลดการอักเสบได้ดี
ค่ะ
นะครับแล้วหลายโรคที่ที่ทางหมอแผนปัจจุบันก็จะให้เช่นพวกแพ้ภูมิตัวเองอ่ะเป็น
อืม
เป็นรูมาตอยด์เป็นโรค เอส แอล อี พุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับอันนี้อย่างที่สองคือพวกหอบหืดคือพวกหอบหืดมันเกิดจากการแพ้แล้วทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมานั้นเขาก็มักจะให้สเตียรอยด์ด้วย
อืมค่ะ
สเตียรอยด์เนี่ยอืม
แล้วก็นานๆกินนานๆก็คือแบบจริงๆมันทำให้กระดูกแบบว่ามันบางด้วยอย่างนี้ด้วยวะคุณหมอ
ใช่ใช่กระดูกมันก็จะหักง่าย
ค่ะ
นะครับ สเตียรอยด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแพะคือหมอแผนปัจจุบันหลายคนน่ะที่ไม่ได้เรียนเรื่องสมุนไพรก็ชอบมาบอกว่าห้ามกินสมุนไพรนะเพราะมีสเตียรอยด์
ร้องแบ๊ะแบ๊ะอย่างเงี้ยเหรอหมอ <laughs> ค่ะ อืม
สมัยก่อนมันไม่มีชุดตรวจไงเดี๋ยวนี้มันมีชุดตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ถ้าอยากจะรู้นะไปหยิบมาหยดปั๊บดูแล้วรู้เลยว่ามีผสมสเตียรอยด์ไอ้ไอ้นี่ไหมปรากฏว่าหยิบมาหยดทีไรก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะขึ้นทุกทีนะครับไอ้พวกไอ้คนที่เมื่อก่อนเคยด่าด่าด่าตอนนี้ก็เงียบเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่าแบบไม่กล้ายอมรับนะว่าตัวเองที่ผ่านมาคือไปใส่ร้ายสมุนไพรว่ามีสเตียรอยด์
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะครับคือคือหลายคน ฝังหัวเลยเหมือนกลัวผีอะแต่ไม่เคยเห็นผีอะว่า
<chuckles>
สมุนไพรมันมีสเตียรอยด์แต่ว่าพอเราไปพิสูจน์จริงก็คือมันมีเซตหยดทำให้คนทั่วไป อยากรู้ก็ไปซื้อืเอาแล้วก็หยดเอา
อ ม
มันก็ไม่เคยขึ้น
ค่ะ อ่า
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์ด้วยหลักฐานเลยว่ามันไม่จริง
เห็นแบบว่าบางคนแบบมันตั้งใจหมอคือบางคนเนี่ยบางบางสูตรให้บางตัวมันไม่แบบเห็นผลเขาเลยต้องตั้งใจใส่สเตียรอยด์
คือคือ คือถ้าใส่สเตียรอยด์จริงๆถ้าเจอจริงๆนะคือไปซื้อสเตียรอยด์ที่เป็นสารเคมีมาใส่
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนั้นนะเคสนั้นเคยได้ยินเหมือนกันเพื่อให้เห็นผล
ใช่ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆหมอสมุนไพรที่เก่งอ่ะกินผสมสูตรเป็นยังไงกินไปมันก็เห็นผล
อืม
งั้นพวกที่ต้องซื้อมาผสมเนี่ยก็บอกว่าฝีมือมันแย่ใช้คำนี้นะครับก็เหมือนทำทำกับข้าวแบบแย่มากอ่ะต้องใส่ผงชูรสอย่างเดียว
ค่ะ อื
ไม่งั้นกินไม่ได้เลยอันนี้คือต้องแย่ระดับนั้น
ม โอ้ยหมอไอ้ผงชูรสนี่อีกเรื่องหนึ่งนะโหสุด
ซึ่ง ซึ่งซึ่งมันยากไงเพราะว่า
อืม
ก็หมอที่เขาเรียนเรื่องสมุนไพรมาโดยตรงเขาก็
ค่ะ
ต้องเก่งพอที่จะเรียนแล้วทำสูตรขึ้นมาเพื่อให้คนกินแล้วดีขึ้น
ค่ะ อ่า
เพื่อให้คนกินแล้วหายไง